สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา กิจกรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ร่วมประชุมนอกรอบเพื่อวางแผนงานสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณพงษ์สวัสดิ์รัตนเหลี่ยม ไปเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ให้แก่บุคลากรของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ในเรื่องความคาดหวังด้านการศึกษา เอ ซี เอส จากผู้ปกครอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ร่วมพิธีมอบรางวัลเรียนดี และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อย ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคารยอนแมรี่ สมาคมผู้ปกครองและครู เป็นเจ้าภาพด้านสถานที่ในการจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาผู้นำ นักเรียนโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษา ที่อาคารยอนแมรี่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ร่วมงานพิธีสดุดีฉลองการสถาปนานักบุญหลุยส์มารีกียองเดอมงฟอร์ต ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมกับผู้ปกครองและนักเรียนระดับปฐมวัย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีถวายเทียนพรรษาที่วัดลาดนิยมธรรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ร่วมพิธีปฏิญาณตนตลอดชีวิตของภรดาโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย ร่วมพิธีฉลองวันสถาปนาโรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา สนับสนุนการแข่งขัน เอ ซี อี พี Charity Bowling สองพันสิบหก ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ร่วมกิจกรรมอนุบาลอัสสัมชัญ พร้อมใจเดินเทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี คุณพงษ์สวัสดิ์รัตนเหลี่ยม ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขัน เอ ซี เอส Cup ครั้งที่ สิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนใหม่ Open House ระดับอนุบาล และระดับประถมศึกษา เอ็ม แอล พี ร่วมงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิด ภรดาเลอชัยลวสุด และภรดากุลชาติจันทโชโต ร่วมกิจกรรม เอ็ม แอล พี English Talent Show ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า สนับสนุนโครงการตรวจสุขภาพบุคลากรของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โดยจัดหาโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา มาตรวจสุขภาพบุคลากร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมพิธีมอบรางวัล ครูดีเด่น สมาพันธ์สมาคม ผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ร่วมพิธีปฏิญาณตน ฉลองหิรัญสมโภชของภรดา คณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เข้าร่วมพิธีย้อนรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สี่สิบ ปี แห่งการเสด็จพระราชดำเนิน โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่สนามอุดมประเสริฐ เข้าร่วมพิธีเปิดงานวันวิชาการสัมพันธ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และร่วมจัดกิจกรรมให้ความรู้และปฏิบัติงานอาชีพในงานวันวิชาการโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา แผนการดำเนินงานของสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง โครงการจัดหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร มาปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและคุณครูในชั่วโมงเร่งด่วน สอง โครงการสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลบุคลากรของโรงเรียน สาม โครงการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี ความประพฤติเรียบร้อย สี่ โครงการมอบรางวัลครูดีเด่น สมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ห้า โครงการตรวจสุขภาพครูประจำปีการศึกษา หก โครงการสอนเสริมความรู้ นักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมสู่สนามโอเน็ต เจ็ด โครงการ เอ ซี เอส พี ที เอ Family Rally ครั้งที่ สิบสาม แปด โครงการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่สี่ เก้า โครงการศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลเด็กและเยาวชนศรีราชา สิบ สนับสนุนการสอบวัดความรู้ เอฟ เอส จี ชั้น ป สาม ป หก และ ม สาม สิบเอ็ด สนับสนุนการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เอ ซี เอส Cup ครั้งที่ สิบห้า สิบสอง สนับสนุนการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย สิบสาม สนับสนุนงานคริสต์มาสครอบครัวครูและครอบครัวพนักงาน ฐานะทางการเงินของสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ณ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บัญชีเงินฝากธนาคารทหารไทย ประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี สี่ หก หก สอง ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท หกสิบเก้า สตางค์